จากตัวเมืองเดียนเบียนฟูไม่ไกลนัก ก็ถึงหมู่บ้านหัวแถน ซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะชาวไทยดำหนาแน่นเป็นพิเศษ นอกจากนั้นยังมีชาวไทยขาวอยู่ด้วยจำนวนหนึ่ง ชาวบ้านหัวแถนมีอาชีพทำนาทำไร่เป็นส่วนใหญ่ เราสามารถเข้าใจคำพูดบางคำของเจ้าของบ้านได้ เนื่องจากมีความคล้ายคลึงภาษาอีสานของไทยไม่น้อย ชาวบ้านหัวแถนนับถือบรรพบุรุษ สวรรค์ แผ่นดิน ภูเขา และมีการทำพิธีกรรมเพื่อขอให้การเพาะปลูกได้ผล ชาวไทยดำมักสร้างบ้านที่มีเสาสูง หลังคาบ้านรูปทรงคล้ายกระดองเต่า ส่วนชาวไทยขาวจะสร้างที่อยู่อาศัยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า การแต่งกายของชายมักดัดแปลงจากเสื้อผ้าชาวกิง ส่วนผู้หญิงยังคงเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม ซึ่งมีเสื้อตัวสั้น กระโปรงยาวสีดำ ผ้าพันคอ และสวมเครื่องประดับ พวกเขาต่างเชื่อว่ารากฐานคนไทยอยู่ในบริเวณเมืองเดียนเบียนฟูนี่เอง ศิลปินเพลงแห่งหัวแถนแสดงดนตรีให้เราฟังสดๆ มีเครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างซอ หรือสล้อ ขลุ่ย หรือปีปับ ด่านติ้งเต๋า หรือพิณน้ำเต้าเป็นต้น โดยกวางทีเอิน นักร้องหญิงชาวไทยดำได้ร้องเพลงเดียนเบียนฮัวบานเหนอ และลู่ถิกุย ส่วนนักร้องหญิงชาวไทยขาวร้องเพลงเอิงด่างให้ฟังอย่างได้อารมณ์
เมืองแถนแดนฟ้าเราเอ๋ย ใครจะเคยจะคลาจะมาเห็น นาน้อยอ้อยหนูอยู่เย็น น้ำเต้าปุงยังเป็นยังปรุงแปลง ข้าวกล้าคนกล้า คอนกล้า ลุยโคลนคร่ำดำนายังกล้าแกร่ง ลงไร่ลงนาลงแรง ทั้งปลูกผักฟักแฟงยังแรงเรือง ขลุ่ยพลิ้วพริ้วพรมลมเคล้า พินน้ำเต้าติ่งต้อยค่อยร้อยเรื่อง เรื่องราวเจ้าฟ้าใจเมือง อนันต์เนืองน้ำใจในแผ่นดิน ดอกไม้ค่อยแย้มค่อยบาน ที่เรือนชานย่านเยือนเป็นเพื่อนถิ่น ชีวิตชีวาอาจิน ธรณินถิ่นแถนแผ่นดินไทย
Ca lòng chảo Điện Biên, ca quê hương đất nước.
ต่อเมืองสางเสียง กินเจือน
Rất là đẹp của cái lòng chảo Điện Biên này.
ตาเฮงนาดโด ทางหนึ่งเมื่อนาปูเอไดนกแมงเจ้า นันนาบุญปันยิ่งเอ้ ไปมาจากก้าวตานป้าปองดอสั่งดิ่งเมืองเถงเฮาปันนา แม่งดินเมือง